อ่าวันนี้พาน้องทิพย์น้องฟ้า มาเยี่ยมพ่อใหญ่เปนะ ก็เลยมาดูวิธีการปลูกอ้อย มีปุ๋ยผสมกับน้ำอ๋อ เป็นคุมโคนอืม อ้อยกำลังโต โอ้นี่ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุม สวยไหมลูกนะอ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะน้องฟ้าเนี่ยโอ้ สวยมากเลย ระวังพึ่งนะลูก คุณพ่อเพิ่นขึงเชือกไว้
บ่ฮู้บ่เคยสัมผัสนะครับบ่เคยได้ปลูก
อ๋อ ปลูก
อันนี้พันธุ์ใด
พันธุ์สิงคโปร์
สิงคโปร์น้ำเอิงครับมื้อ
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
บ่แม่นสิงคโปร์เหลียงเด้สิงคโปร์มื้อหนึงปอที่ตาบุกมันเถาะ
อืม
หมู่หนึ่งคือว่ามาถามสื่อคือว่าขายให้หน่อยๆ
อืม
ใจ
อ๋อถ่าย
คือเขาตัวตัวนี่เนาะ
ขายให้หน่อยหลายเลย
ขายได้หน่อย
ถ่ายคุณพี่เขาตัด
ได้ได้ได้พ่อแค่แค่เท่าไหร่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
บ่แม่นเอา
สิซื้อหลายบ่ได้
คุณพ่อ
เอาหลายตันก็ได้
บ่ให้
เอาเท่าตันก็ได้
ห้าห้าร้อยนี่ได้ประมาณกี่หลุมครับเนี่ยคุณพ่อ
ห้าร้อยได้สิบเจ็ดหลุม
สิบเจ็ดหลุม
โอ้พอแล้วพอแล้ว
สิบหก
เยอะไปแล้ว
สิบหกหลุมสิบเจ็ดหลุม
ไม่เมื่อย
เพิ่นสิเมื่อยนี่เพิ่น
เจตนาปลูกนี่
เอา
กินเองนั่นแหละ
เอาเฉพาะขายบ่นี่บ่บ่ได้หีบขายบ่ค่ะบ่ได้หีบน้ำบ่
ใจ มันใหญ่บ่ถึงปีไหมครับ ระยะนี่มีแต่ได้ขายพันธุ์ไปก่อน
ถ้าหน้าแล้งเราจังขายนั่นบ่
อืม เนี่ยถ่ายเอา
นาได้ก็ขายได้ครับ
เผือกหมัดหนึ่งเพื่อต้องต้องขนม
ไปกิน
อืม
ปิดมือก่อน
อืม วิธีมัด ต้องใส่ถุงมือเนาะ
เรากินเสร็จแล้วโยนลงน้ำได้ไหม
ค่ะ
แบบจะตากนี้
เนาะ
ปุ๋ยอายุจะปีเราจะเป็นอะไร
ไออันนี้คืออายุมันอยู่หาหกเดือนค่ะจ้ะแต่ว่าเริ่มเฮ็ดธุรกิจอ้อยคือได้เก้าปีแล้วค่ะ
นี่อ้อยลอยน้ำ เก้าปีแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นพืชเป็นรุ่นไปมาจ้ะ
แม่นค่ะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
ไหนพ่อกินหน่อยสิอันหนึ่ง
โอ้มีลอยน้ำอุดมสมบูรณ์
มันอันนี้มันเป็นอ้อยคั้นน้ำหรืออ้อยเคี้ยวสดครับเนี่ย
คั้นน้ำค่ะเคี้ยวก็ได้
คั้นกับเคี้ยว
อืม
อันเดียวกัน
พูดได้นะมัน
อืมสระน้ำพ่อใหญ่เปสี่สี่ไร่ ใหญ่มาก อืม
ก็ถอยมาเลย
โอ้เนี่ย
โอ้ฟ้าสวย
นี่ถ่ายกับร้านหนึ่งสองสาม
อ่า
จะได้ไปขึ้นโปสเตอร์
โอเคได้อยู่
ให้น้องฟ้า
พอดี
นะ
จังโอนเข้าบัญชี
อืม